อ่ะเริ่มกดอัด สวัสดีครับด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมเช่นเคยวันนี้เราเกม Forza Horizon สี่ นะครับ ผมไปเจอเนี่ย อาร์ สามสิบสาม นะครับ อืม สวยมาก แล้วผมก็ประมูลมาแล้วผมซื้อมาแล้วผมไม่ได้ประมูลหรอก <laughs> ผมอยากได้ผมเลยซื้อมาครับ มันเป็นระดับ Epic นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาขับคันนี้กันเดี๋ยวผมขอดูคันอื่นก่อนเผื่อมีคันไหนที่แบบดีๆมาก อืมมีคันนี้ด้วยว่ะทุกคน สองสี่ศูนย์ เอส เอ็กซ์ สวยนะเนี่ย ไหนเข้าไปดูหน่อยดิ อืมอย่างแจ่ม ราคาห้าแสนครับ อืมอย่าเพิ่งก่อนดีกว่า ตอนนี้ยังไม่มี มีตังค์อยู่ครับ แต่ว่า เอาไว้ก่อน จะซื้อเลยวะ มันสวยอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวผมไปดูในร้านค้าก่อน ถ้ามันมีหรือเปล่า ถ้ามันมีผมก็จะอาจจะมาอาจจะซื้อในร้าน ไม่ซื้อในนี้ นี่อีเมลมาแล้ว รับรถครับ GTR R สามสิบสาม มาแล้ว สวยจริง มาเรามาดูในตลาดของเราครับ จี ที อาร์ จี ที อาร์ อยู่ไหน ไกลยังวะ ไหนมาแล้วครับ จี ที อาร์ อาร์ สามสิบสาม ครับ เดี๋ยวเขาดูหน่อยเด้อนี่คือผมประมูลมาแบบไม่ได้แต่งอะไรมา เขาทำเป็นลายเอเลี่ยน สวยนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป ดู แต่ผมน่าจะเปลี่ยนสีมั้งหรือเปล่า เดี๋ยวผมต้องไปดูกันครับ มาเรามาดูภายในกันก่อนครับ เปิดประตูนี่คือภายในของ GTR R สามสิบสาม นะครับ เกียร์กระปุก เขาใส่ roll bar ด้วยอะ ผมน่าจะเอา roll bar ออก ผมไม่ชอบ สวยสวยสวย เอาไปดิเฮ้ย เออ เราขอดูเครื่องยนต์นะครับ ดูได้ปะ เครื่องยนต์เปิดไม่ได้ด้วย เปิดไฟได้ครับ แม็ก เอาไปขับอย่างนี้กันก่อนครับ ดูซิว่า เขาทำมาดีหรือเปล่า เขาเปลี่ยนเครื่องยนต์ด้วย น่าจะไม่ใช่เครื่องเดิมนะฟังจากเสียง วิ่งแรง วิ่ง แรงจัด มีฟอร์ซาไลท์ขึ้นมา เราไปเล่นเลยไหม ออกมาได้ดิฟนาน
You have arrived at your destination.
นะครับ เดี๋ยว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  น่าจะแข่ง น่าจะดู เปิดแบบไงวะ เอานี้ ได้ละ <laughs> ลืม ไม่ได้เล่นนาน ตรงนี้ครับ จะขับไปเลยครับ
Two thousand years later.
You have arrived at your destination. In two hundred meters, turn left.
มาถึงแล้ว
Turn left. In two hundred meters, turn left. Turn left.
ทำไมคนมาน้อยจัง
Forzathon Live will begin soon. Good luck. In one hundred meters, turn right.
ไหนดูซิมีรถอะไรมาบ้าง คันแรกครับ แมคลาเรนครับ เจ็ดสองศูนย์ เอส ครับเมื่อกี้ ผมไม่ได้เปิดชื่อใครเลยนะ ขับแบบ มันๆ คันนี้เป็น
You have arrived at your destination.
ห้าเก้า เก้าเอ็กซ์ เอ็กซ์ ครับ Ferrari แค่นี้เองเหรอ มันจะทำยังไงชนะวะ มันแค่สี่คันนะครับ
Starting in five, four, three, two, one, go!
Round one, started.
ผมลืมบอกว่า Forza Live คืออะไรก็คือ
Hundred meters, turn right.
มันให้เราเล่นแบบ รวมกันผ่านด่านอย่างนี้ครับ
Turn right.
แล้วมันจะได้แบบ อ๋อได้แต้มมาเอาไว้แลกของแลกลงแลกรถได้ด้วย ส่วนมากผมเก็บไว้แลกรถนั่น แหละ
Two hundred meters, turn right. Turn right.
ดูดิเบรกเบรกแย่มากครับ นี่ผมใส่เกียร์เองนะ ขับมันอยู่นะ อ๋อตรงนี้ไม่ให้เราทำ speed speed ในลู่วิ่งครับที่เราวิ่งมาเมื่อกี้ ให้มันถึงเกณฑ์ ไปเลย เอาเอา หมุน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  รอบนี้แย่ว่ะ ห้าเก้าเก้า เอ็กซ์ นี่แรงมากนะครับ ไปเดี๋ยว ตามไม่ทันนะ เกาะถนนจัดคันนั้น แล้วเออคิดผิดคิดถูกเนี่ยใส่เกียร์เองเนี่ย ไปกันเลยครับช่วยกันช่วยกัน แต่แรงกว่านะ เดี๋ยวผมจะไปใส่คันนี้เป็นเครื่องเดิมนะครับหลังจากจบ ไอ้ Forza Live Forza Live มันมีให้สามอย่างให้เล่นสามอย่าง เราต้องเล่นผ่านสามด่านครับเราถึงจะ ได้แต้มมาครับ
Round one complete. Get to round
ไปทางไหนต่อครับ ลงไปอีกสี่กิโล ครับตามไม่ทันครับ ดิฟดิฟจัดเลยครับเนี่ย แตะเบรกมือแค่นิดเดียวเอง แบบจิ้ม
In four hundred meters,
จิ้มแค่นั้นอะ
turn right.
ไม่ได้กดกดแบบกดลากเลยนะ จิ้มจิ๊กเดียว แล้ว Forza Ride นี่เราสามารถเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถได้นะครับ แต่ผมไม่เปลี่ยนเออ ไงชนไปเลย ไฟหลังแตกไปแล้วครับ โอ้รถเจ๋ง
In four hundred meters,
ไปแล้ว
turn sharp left.
อีกสองกิโล turn sharp left ก็คือเลี้ยวหักศอกนั่นเอง
Turn sharp left.
อ๋อ ข้างหน้าเป็นไอ้นี่ครับ
two hundred meters,
ทำ speed เหมือนเดิม
turn right.
น่าจะเป็นจะเป็น speed แบบทางตรง
Turn right.
อ๋อ ไม่ได้ดูทาง ทางทางบ่อยจัด ทำไมมันลื่นอย่างไรคะเนี่ย รถหรืองูนะ ถ้าเป็น speed ล้วนก็ง่ายนะครับ เพราะว่า มันเล่นไม่ยาก มันแค่ทำ speed ให้ได้ก่อนเข้าไอ้ตรงเนี้ย เส้นตรงเนี้ย วิ่งได้สามร้อยหกเอง
Turn around when it is safe to do so.
มา อาร์สามสอง ไป อาร์สามสามเรา เดี๋ยวจะสองร้อยสามร้อยไป เพื่อนอีกสองคนจะไม่มาหรอ ผมต้องเปลี่ยนรถแล้วเนี่ย ถ้าใครมาเล่น เล่นแล้วก็ผมก็ขอให้เล่นให้จบดีกว่าครับ
Turn around when it is safe to do so.
อย่าปล่อยไปอย่างนี้ครับ ไม่ดีเลย เราให้เพื่อนมาเล่นกันแค่สองคนนะ ฝั่งซ้ายก็ซ้ายบนก็จะมีเวลาไว้ด้วยนะครับ มาเล่นสามรอบไปขนาด แต่อันนี้ไม่ทันละ สมัยแรกๆที่มานี่แบบ วิ่งกันเยอะมาก
When it is safe to do so.
เล่นแบบแป๊บเดียวอะ ยี่สิบสามสิบคันนะ ผมว่าไม่ทันนะ
Turn around when it is safe to do so.
ถ้าเปลี่ยนรถก็ไม่น่าทันละ ให้เพื่อนมาแล้วว่ะ นายเป็นไหนมาเพื่อน กรอกน้ำมาอย่างนั้นหรือ
Turn around when it is safe to do so.
เอาเขาไม่มาช่วยเราครับ นึกว่าจะมาช่วย เอาไปกลับมาเฉย ไปถอยไปถอยสักไกลเลย
Turn around when it is safe to do so.
เฮ้ยมาสองคันเลยวะ ไปเพื่อน ต้องทำให้ได้เท่าไหร่หนึ่งหมื่นกิโลเมตรต่อชั่วโมงอะ
Turn around when it is safe to do so.
รถไฟผ่านไป แล้วครับ แล้วข้างหลังเรามันขับอะไรเอ เจ็ดสองศูนย์เอสป่ะ หรือว่าคนดีเซกวะ
Round two complete.
เฮ้ย
Get to round three.
เราต้องกลับหลังแน่เลย นั่นไง ทำอะไรดิฟป่ะ
four hundred meters,
เจ็ดนาทีน่าจะ ทันครับ
turn left. Turn left.
ปุ๊บโอเค
In four hundred meters,
อันนี้คืออะไรวะผมจำไม่ได้
turn right.
น่าจะดิฟน่าจะดิฟแหละ
Turn right.
ดูเบรกเดี๋ยว เบรกตั้งแต่ก่อนเส้นแดงนิดนึงอะ ต้องเข้าไปดิฟครับ มาแล้ว นี่มัน เพิ่มเสียงยางเข้ามาหรือเปล่า นี่มันให้เราทำอะไรวะ กระโดดเหรอ ทันเหรอวะประมาณนี้ ไอ้คันนี้ก็ลื่นแล้วเกิน โดดไปเลย กระโดดจริงเหรอ ไหนขอไปโดดอีกทีหนึ่งดิ มาเลยฉันเลือกนายอาทำสาม อ่ะไม่ใช่โดดอ่ะ แม็กลาเรนเจ็ดสองศูนย์เอส ลองไปดูครับหนึ่งหมื่นห้าพันได้ไหม หมื่นเจ็ดเก้าสิบ สวย ดิฟไปเลย ดิฟไม่ได้ครับ ทันอยู่หรือเปล่า คาดว่าน่าจะทันว่ะทุกคน เจ็ดฉิวอะ อธิบายค่อนข้างยาก ดิฟไปครับดิฟไปครับ ทำแต้มให้ได้เยอะครับแต้มข้างบนนะ ก็จะแบบว่า ได้ชนะได้ได้แต้มข้างล่างมา ทัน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  หมื่นสามเก้าร้อยหมื่นสองเก้า หนึ่งแสนครับ ทันครับทันยังไงก็ทัน สามนาทีเหลือเหลือ รู้จักแล้วผมนี่นักดิฟเก่า อืมมาเลย เย้ชนะแล้ว โอ้โห congratulation ว่ะโคตรเหนื่อยเลย ปวดนิ้วไปหมด มา อันนี้เรามาดู เราไปแต่งรถเราดีกว่า ไอ้ก่อนจะไปแต่งรถเรา ต้องไปนี่กันครับ ไปอะไรวะ เอ่อ top speed ก่อน สามร้อยได้หน่อยมั้ง
In one hundred meters, turn right.
ไปเลยครับ อาสามสามเป็นรถแรลลี่ ว่ามันน่าจะได้สักสามร้อย สามร้อยเป๊ะอะที่ขับ ในเมื่อกี้ ประมาณสามร้อยครับ เดี๋ยวผมจะ ทำการไปใส่เครื่องเดิมบ้านเราเนาะ ไปซิ่งกลับบ้านครับ
Turn around when it is safe to do so.
คลิปนี้นี่ยาวเหยียดเลย ฟังเสียงครับฟังเสียง
At the roundabout,
เราไม่ไปทางนู้นครับเรามาทางนี้
take the third exit. Turn around when it is safe to do so.
อ๋อ
In four hundred meters, turn left.
ไปครับมาลัดขนาดนี้แล้วไปเลยทางนั้นนะ โอ้ยรถแรลลี่ของจริง เฮ้ย เมื่อกี้เป็นการเบรกครับ คนเทพเขาเบรกกันนะครับ
You have arrived at your destination.
ใช่ ก็จะมาดูเครื่องกันนะครับ เขาโหลดโหลดที่นี่มานั่นแหละ โหลดเซตมา เราจะแต่งของเราเองครับไป ไปใส่เครื่องกันก่อน มันไม่ใช่นี้ เครื่องจะเป็นเครื่องเดิมจะเป็นเครื่องนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง วี แปด เครื่องเทอร์โบแรลลี่เขาน่าจะใส่เครื่องนี้แหละเทอร์โบแรลลี่ ลองใส่เครื่องสต็อกของเราดู ตอนนี้ขับขับสองหรือขับสี่วะ
Two thousand years later.
Purchase your tracks today.
อ่าเรียบร้อยได้เวลาไปขับครับผม ฟังเสียงเครื่องเดิมหน่อย อืมนี่แหละต้องเสียงอย่างนี้ ชอบเสียงเดิมๆมันมาก อืมเสียงรอบตัดนี่แบบ อืม สุดจัด ไปเราไปลองเครื่องเดิมๆกันดีกว่าครับว่า มันจะแรงไหม เสียงนี้ให้ที่หนึ่งเลยครับ มาครับ ได้เวลามาลองดูครับว่า รถเรานี่แบบ จะวิ่งได้เร็วกว่าเดิมไหมรอบแรกมันวิ่งได้เท่าไหร่สามร้อยมั้งครับ อันนี้เครื่องเดิมนะ หนึ่งสองไป เครื่องเดิมวิ่งเร็วกว่าเครื่องแรลลี่เมื่อกี้ เอาดิ อันนี้คือเดิมๆนะทุกคนก็เห็นนะผมใส่เครื่องเดิม แรงกว่าตอนมาตอนแรกอีกครับ สามร้อยห้าสิบ ห้าห้าห้าเจ็ด ถนนสุดก่อนครับ จะถึงไหมสามร้อยหกสิบอ่ะ ขอให้ถึงเถอะ ขึ้นเนินครับขึ้นเนิน จะถึงไหมครับเนี่ย จะสุดแล้วนะ เดี๋ยวขอขากลับอีกทีหนึ่ง ต้องสามร้อยหกสิบสิ Supercar Killer ทางนี้เป็นทางที่มันลงเนินนะครับ น่าจะถึงอยู่ผมว่า สามร้อยสามเจ็ดถึงแล้วครับสามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบห้าครับ ตันแล้วครับสามร้อยหกสิบห้า เราตัดไปแล้ว อย่างแรงอ่ะ เครื่องแรลลี่นี่แบบ what the fuck มาก ไอ้ชน มือเข้าบุมไม้เลย นั่นแหละครับ ขับรถก็ต้อง ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ชีวิตจริงอย่าขับอย่างนี้นะครับ ถ้าใครมี อาร์ สามสิบสาม เอาละครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เราดูว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ บ๊ายบายครับผม